ข้อนี้อ่านโจทย์ก่อนนะคะ ใช้เชือกผูกวัตถุหนัก สี่ นิวตัน อันนี้คือบอก W มาเลยเนาะนะคะ ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ สี่ นิวตัน เอามาใช้ได้เลยเนาะ แล้วนำไปแขวนให้วัตถุห้อยในแนวดิ่ง พบว่าถ้าใช้แรง สาม นิวตันในแนวระดับ ก็คือแรงนี้เนาะ เท่ากับ สาม นิวตัน ดึงวัตถุแล้วทำให้วัตถุอยู่นิ่ง อ่ะ เป็นสมดุลอะไรเอ่ย อยู่นิ่งวัตถุเป็นวัตถุอยู่นิ่งเป็นสมดุลอะไรคะ จลน์หรือสถิต
สถิตครับสถิต
อ่า เป็นสมดุลสถิต นี่คือบอสตอบตลอดนะคะ บอสน่าจะได้คะแนนเต็มนะคะ ครูขออวยพรให้ได้คะแนนเต็ม จงหาแรงดึงในเส้นเชือก และมุมที่เส้นเชือกทำกับแนวดิ่ง อ่ะ หาแรงตึงเชือก T และก็หามุม ก็คือเซตาอันนี้เนาะ ว่ามีค่าเท่าไหร่นะคะ อ่ะ เราทำไงก่อนดีข้อนี้ ถ้าเราเริ่มทำ ทำไงก่อนดีคะ
แตกแรง
อ่า แตกแรงเนาะ แตกแรงนะคะ เราก็จะแตกแรงในแนวแกะให้อยู่ในแนวแกน x แกน y ซึ่งแรงที่ไม่อยู่ในแนวแกน x แกน y ก็คือแรงตึงเชือก T นะคะ อ่ะ แล้วมุมตรงไหนเป็นมุมเซตาล่ะ มุมที่หนึ่งหรือว่ามุมที่สอง
แกน วาย
มุมหนึ่งหรือมุมสองนะ มุมไหนคะ มุมที่ชิดกับแกน y ใช่ไหม เมื่อกี้บอสบอก คือมุมหนึ่งถูกไหมคะ ก็คือใช้สมบัติของการขนานกันแล้วก็มีเส้นตัดเนาะ มุมตรงข้ามก็จะมีค่าเท่ากันนะคะ อันนี้คือเซตานั่นเอง ฉะนั้น ก็จะแยกเป็น t ในแนวแกน y ก็เป็น t cos เซตาในแนวแกน x ก็เป็น t sin เซตาเนาะ อ่ะ ทำไงต่อดีคะ พอได้อย่างนี้แล้วทำไงต่อดี
แยกแกน x แกน วาย
อ่ะ แยกพิจารณาแรงเป็นซิกมาในแนวแกน x เท่ากับศูนย์กับซิกมาในแนวแกน y เท่ากับศูนย์นะคะ อ่ะ ทีนี้ y มีอะไรบ้าง ไหนไม่ต้องให้บอสตอบบ้างสิ ไหนป๊อป ป๊อปอยู่ไหม ป๊อปตอบครูหน่อยสิ ป๊อป ป๊อปอยู่ไหมคะ ป๊อปอยู่ไหม ป๊อปไม่อยู่ใช่ไหมคะเนี่ย เน็ตหลุดหรือเปล่า ฮัลโหล
เออไปห้องน้ำ
ป๊อปไปฉีด <laughs> ป๊อปไปฉีดพอดีบังเอิญขนาดนั้นเลยเหรอคะเนี่ย นี่ถ้าป๊อปไม่ตอบนะคะครู ขอให้ทำข้อสอบเรื่องสมดุลกลไม่ได้นะคะ โอเค แรงในแนวแกน x ก็คือจะมีแรง อ่าครูจะกำหนดให้ขวาเป็นบวก ซ้ายเป็นลบเนาะ ขึ้นเป็นบวก ลงเป็นลบนะคะ อ่ะก็จะมี F ลบกับ t sin เซตาเนาะ เท่ากับศูนย์ อ่ะ อันนี้คือในแนวแกน x เนาะ ส่วนในแนวแกน y มีแรงอะไรบ้างคะ
ครูครับครูครับ ผมไปเอาของแป๊บนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ได้ อ๋อ โปเต้ยังอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย ได้ค่ะ ได้ อ่ะ เราก็จะสามารถ
ครูผมไม่เคยออกจากจอเลย
โอเคค่ะ อ่ะ ในแนวแกน y ล่ะคะ ไหนนุชมี่ตอบคุณหน่อยสิ ในแนวแกน y มีแรงอะไรบ้าง ซิกมา y มีอะไรบ้างคะ ซิกมา fy นุชมี่อยู่ไหม เราไม่แสดงตัวตนใช่ไหมคะ นุชมี่ ได้ยินไหม ฮัลโหล ไม่มีใครตอบคุณเลย ฟาซิน ไหนฟาซินตอบคุณหน่อยสิ ซิกมา y มีอะไรบ้างเอ่ย ซิกมา fy สาว่าไปนอนแล้วนะคะ
มีมีมีแรง T cos theta ครับ
อ่า มีแรง T cos theta แล้วก็ มีแรงเดียวเหรอคะ <laughs> มีแรงอะไรอีก
แล้วก็แล้วก็ลบลบ W ครับ
อ่า ลบ W เนาะ เท่ากับศูนย์ อ่ะ ทีนี้เรา เราได้สอง สอง สองแกนแล้วนะคะ วิธีการก็คือเราก็จะแทนค่า แล้วก็จัดรูปมันให้เรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็คือ f เป็นสามลบ t sin เซตา เท่ากับศูนย์ อันนี้ก็ t cos เซตา ลบกับ w คือสี่ เท่ากับศูนย์ เราทำไงดี เราก็ย้ายข้างให้มันเท่ากับกันก็ได้เนาะ เป็น t sin เซตาเท่ากับสามกับ t cos เซตาเท่ากับสี่ แล้วก็เราก็ให้มันเป็นสมการที่หนึ่งกับสมการที่สอง แล้วจับมันมาหารกันเนาะ นะคะ จับมันมาหารกันนะคะ ก็คือเอาหนึ่งมาหารกับสอง เหตุผลทำไมต้องเอาหนึ่งมาหารกับสอง ก็เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็น เดี๋ยวพวกเราจะเห็นเหตุผลนะคะทำไม อ่ะหนึ่งก็คือ sin เซตาเท่ากับสามเนาะ จะเป็นหารด้วย t cos เซตา ส่วนด้วยสี่ อ่ะทีนี้เราก็จะตัด เราก็จะสามารถตัด t ได้เนาะ ก็จะเห็นว่า sin เซตาส่วนด้วย cos เซตาคืออะไรเอ่ย sin เซตาส่วนด้วย cos เซตาคืออะไรคะตรีโกณมิติ รู้ไหม ไซน์ส่วน cos คืออะไร
ไม่แทนแทนค่ะแทน
อ่า คือ tan นะคะ นี่ก็คือ
จะมี
นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมครูถึงเอา
เขาให้เรียน
สมการที่หนึ่งมาส่วนด้วยสมการที่สองเนาะ tan เซตาจะเท่ากับสามส่วนสี่ นั่นหมายความว่าเซตาจะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ของ arc tan ลบหนึ่ง ของ tan ลบหนึ่ง ของสามส่วนสี่คืออะไรคะ มุมที่ให้ค่าเท่ากับสามส่วนสี่คือมุมอะไรเอ่ย มุมอะไรเอ่ยที่ tan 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 ของมุมอะไรที่ให้ค่าเป็นสามส่วนสี่ กดเครื่องคิดเลขสิ ไหนแมนอยู่ไหม แมนรู้ไหมนะเอา
สามเจ็ดสามเจ็ดนะครับ
สามเจ็ดนะคะ แมนยังอยู่ไหมคะ ส่งเสียงหน่อยสิ เข้าฟังยังอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่เลย ตี้ยังอยู่ไหมคะ ตี้ไม่ค่อยตอบเลยนะ
อยู่ค่ะครูอยู่ค่ะ
อ่ะ แมนนะคะ ยังอยู่ไหม หรือว่าไปติดโควิดซะแล้วคะ ครูหยอกแมนนี่คือแมนไม่ตอบเลย แสดงว่าแมนไม่อยู่กับครูแล้วนะคะ แรงมาก <laughs> ก็แมนไม่ตอบอะครูก็จะแช่ง ใครที่ไม่ตอบเดี๋ยวครูจะแช่งให้ติดโควิด แล้วก็พวกเราก็จะคิดว่าครูไม่ต้องแช่งก็ได้ค่ะ เพราะว่าพวกหนูก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะติดอยู่แล้ว โดยครูก็มีโอกาสที่จะติดนะคะ ตอนนี้ครูกลัวมาก <laughs> ครูหยอกนะคะ ขอให้ทุกคนไม่ติดโควิดนะคะ ป้องกันตัวเองดีๆเนาะ อ่า ข้อนี้ได้ได้เซต้าออกมาแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องหาตัวหนึ่งคือ t t หาไงเอ่ย t หาไงคะ หา t ไงดีคะ หา t ยังไงเอ่ย หา t ยังไงคะ มีใครตอบได้บ้าง
เอาไปแทนในสมการไหมครับ
อ่า สมการไหนก็ได้เนาะ สมการที่หนึ่งก็ได้นะคะ t sin เซตาคือสามสิบเจ็ดเนาะ เท่ากับสามอ่า แล้วก็ย้ายข้างหาเลยนะคะ t จะเท่ากับ sin ของสามสิบเจ็ด อ้าว ไม่ใช่ สามหารด้วย sin สามสิบเจ็ดเนาะ ก็จะได้เป็น เป็นห้านิวตันนะคะ ใช่ไหม ลองกดเครื่องคิดเลขดูเนาะ อ่ะ แค่นี้เองนะคะ ไม่ยากเนาะ อ่ะ ครูไปต่อแล้วนะ ข้อถัดมา